ดูดิโอ้โหมาแล้วครับอีบาโอ้โหเจเชนโก้
แค่นั้นแหละ เท่านั้นแหละ
งั้นแหละสแตทก็พอกับปักครับแหละ
เออ งั้นแหละ นี่ไง
เนี่ย
ยิงดิยิงแล้วอย่างนั้นน่ะอ้าว
เอา
อ้าว
นี่
อะไรวะอะไรวะ ไป ไปไหน
บอกแล้ว
นี่ไง
โอ้โห
ต้องปีก
เอายิงยิง
อ้าวโห
โมโม
เอายิงเอา
เนี่ย
โอ้
ใครเหม่อวะใครเหม่อวะ
ตกใจอ่ะ
โมโม
เออ
ใครวะ
ใครเหม่อวะ
ไอเบียอะไรของเบีย
เล่นอะไรกันพี่
อยู่ดีบอกอาทิตย์หน้าเปลี่ยนกะ อีกประมาณ2 ชั่วโมงเปลี่ยนกะแล้วงงอยู่
ใคร
ไปไปไป
ใครอ่ะ
เพื่อนผมโทรมาบอก
เฮ้ย
มาดี
ว่าให้เข้า5 โมง
มาดี
โอ้โห
ชกชก
เอาต่อดิ
เอาได้
โยนเลยโยนเลยโยนโยนโยน
ทันไหมล่ะทันนี่หว่า ยืนร้อยนะ
โอ้โห
เอา
โอ้โห
โอ้โหจาน เอาเดี๋ยวแป๊บนึงหาเท้าซ้ายก่อน ไม่มีว่ะ
หาซ้ายมาเปลี่ยนตัว
เล่นอะไรพี่
คำสามพี่เบียร์
เอ้ยมงเลย
เอาดิ โอ้โหโมงไงโอ้โห
เตะกูเตะกู้เตะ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 
โอ ห้องน้ำเหรอ คืนโก
โกรับไม่ได้
เฮ้ยรับได้ดี เอาแล้ว
ยังไม่เคยเห็นพลังของไอ้นี่
เอา
สินะ ไม่เคยเห็นพลังของโกสินะ เออนี่ แต่โกเตะจากฝั่งนู้นน่ะเข้าประตูอ่ะ
ไปนะ ไม่รู้
คิวเคยเห็นยัง
ทำไมมันเลงเยอะจังวะ
อ่ะแป๊บนึงไล่อีบาก่อน
โกมันเตะจากฝั่งมันอ่ะ
เฮ้ยมา
ชิปโยนชิปโยน
อย่าแย่ง
อุ้ยทำไมซ้อนตำแหน่งกันอะ
มาพี่เข้า ติดขามา
ทำไมอยู่ซ้อนกันอะ
สวยแล้วสวยแล้ว
ใครวิ่งขึ้นมาสองคนนะ
ติดขามาพอดี
ใครรับผิดชอบ รับผิดชอบงานเคลียร์
สวยสวย
อ้าว
เฮ้ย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 
เฮ้ย หมดตรงนี้วะ
เฮ้ย ไปดิ มา โอ้ย
เดี๋ยวมา
สวย
เอาโอ้ย
ไอ้แบงค์สินะ
เดี๋ยว
ผมเองผมเอง
ไอ้แบงค์ เอาเลย
พี่ชายดูการจ่ายมันก็ต้องผม
เฮ้ย มัน save มัน save
นี่ไอ้แบงค์คนยิง ต้องโกเลย
บังมัน
คน10อ่ะ
บังมันบังมัน
เฮ้ยนายเลย ยิงขนาดนี้ ถึงไม่พูดนายเลย เปลี่ยนหัวไม่ไปเว้ย
มาแล้ว
โหคุมเร็วขึ้นโยนเลย
ฟุย
ผมอ่ะ
มา ลึกไปแล้ว เอ้า
อ้าวโอ้โห บีบมันชิบหายเลยนะ
แล้วเดี๋ยวก็โดนสวมตูด
ปูม
เกิดเป็นโกโก้คันอ้าวถึงผมเลยเลยเนี่ย
เอาเอา
อ้าว
อ้าว อุ้ย
เดี๋ยวมันก็สวนจังหวะเดียวตูมเกิดเป็นโกโก้คัน
เจ๊งเลย ไป
เอาน้ำไปกินทั้งหมดด้วย
ปีด อินสกี้ครับ โอ้ยเกือบฉกได้ สวย อาคาเซตวิ่งแล้วเอา นี่ชกเอา
โดนหลอกไอ้เหี้ย
เอ้ย ปล่อยปล่อย ลาคาเซต ลาคาเซต ตุ้ม สองเฮ้ย เอา โอ้โหแม่งบีบสอง หน้าแมนไปแล้ว ปึ๊บเอา เฮ้ย โอ้โหสลับมัน หรือเปล่าวะ ไม่ใช่อีก สวย ถึงเปล่าไม่รู้ โอ้โห มา หุมเมลเนี่ยแหละ อือหือ เราได้ เฮ้ยสวย
โอ้
โหลโหเชี่ยแม่งบิน
โหล
เออโหล
ตรงนั้น
ท็ อกกากใช่ไหม
ทอกกาก
โอ้โหผมจ่ายอย่างสวยแต่ละลูก
เฮ้ยเด็ก
ใครยิง
โอ้ลูกนั้นชนเสาไม่น่าเลย
อืม
ใครยิงใครยิง
ไม่รู้ ไม่ใช่ฉันฉันไม่ได้ยิง
ผมเอง
ฉันจำได้ว่าฉันจ่าย
เออ
นี่แหละแม่งสวยแล้วน่ะไม่กดรอยิงเน้นๆแล้วนะเสร็จชนเสาอีก
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โล่งเลย
ไปไหน
ไปดิ
โอ้โห
ได้ นี่ไงลองได้
ล่างได้นะ รอเลยเดี๋ยวยัดเข้าไป
หน้าแมน ออกออก
โอ้โหเรา
ต้องเปลี่ยนตัวหน่อยนะ
เล่นนี่โคตรดาวทอบีบทั้งเกม
เปลี่ยนตัวหน่อย พยายามขึ้นทางขวานะทางซ้ายหมดแรง
อืม
ไม่มีตัวเปลี่ยนเลย
ผมสอดเข้ามาแล้วครับอ้าว
อ้าว
เอาต่อดิ อุ้ย
ได้ บอลอ้าว
โอ้โห
โถ
ก้มหลบทำไมไม่รับบอลไม่รู้
<laughs>
อะไรวะ ก้มหลบเฉยเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาจุดโทษดิไม่เอาจุดโทษ
ที่จะพักหมด
เออ
เฮ้ย
แล้วไม่เอาจุดโทษเราต้อง
ไม่เอาจุดโทษ
ยิงได้ดี
จุดโทษก็แพ้ประมาณ 70%
เฮ้ยไม่แพ้เราต้องชนะ
อยู่ไบแบงค์
นี่ นั่นน่ะเอาละ
นี่ไง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ดีนะฟาวล์
โอ้โห
ล้ำหน้านี่หว่า
มันบุกมาครั้งเดียวแม่งได้เสียวกว่าเราอีก
เออ
นี่ไงเล่นยาวไปเลยหมงละ
สวยบนบน
สวยหลุดแล้วคนเดียว
ยิงเลย
โอ้ไม่ยิง
อุ้ย
ไอ้แบงค์ไม่ยิงจังหวะแรกไอ้บ้า
กลัวติดอ่ะ
ตัวติดแล้วยิงแรงๆนี่แล้วฉีกมุมมองยังไงก็เข้า
เออ
ว่า
การตัดสินใจนี่แย่มากเลยในการยิง
อืมฉีดยาไปเลยทีหลัง
เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัว แอบเข้ามาแล้ว
มาแล้ว
ไปดิไปไหนดิชิปเข้ากลางได้เปล่า
นี่ผมเองอุ้ย
โอ้โห
ตายแล้ว
ชิปเข้ากลางไม่ได้ชิปเข้าโก
เล่นไม่คมเลย
แบงค์ทำไม
เอาใหม่เอาใหม่
ชิปเข้ากลางไม่ได้ชิปเข้าโกไอ้บ้า
เอาหลุดแล้ว
โอ้ยจาน
อ้าวกู นอนตายเลย
เร็วเร็วเร็ว นี่นี่นี่ ยิง
มันหามุมยิงไม่ได้อะ
<laughs>
ไม่รู้จะหามุมไหนยิงอ่ะ
โอ้โหแม่ง หมดยี่จะเลย
เฮ้ยบอลยิงไหนยิง
ยิง
เอ้า
เอ้า
กดอย่างนี้แล้วอะ
โอ้โห บุกตายเลยยิงไม่ได้ที่เรา
กดอย่างนี้เลยอะปับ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 อย่างนี้เลย
เอา เฮ้ยไม่ติดว่ะโอ้โห
ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว
<laughs>
ออกอย่างเกต
โอ้โหลื่น ผมเอง
เอาเลย
ตุ้มเคลียร์ไปไหนวะ
เอาดิเออ
ฟา
ฝนตกอีกแล้ว
ปลอดภัยไว้ก่อน
หลุดแล้ว
สวย
เนี่ยปั๊มได้ไหม หมด
ตายแล้ว
โอ้โห
อ้าวไม่มีใครเอาเลย
เอาบอลไม่ได้สักคน
หมดแรงแล้วอ่ะ
เอาชนอีก
อ้าวมันมีชนอีก
แหมงนักเลง
เฮ้ยมึงจะเอาจุดโทษแล้วเหรอ
อินซากิ
หมดแรงแล้วอินเตอร์กี้
อืม
ไม่มีตัวเปลี่ยน
หมดแล้วจุดโทษ
มันเปลี่ยนครบ3ตัวไปแล้ว
จุดโทษเถอะ
อ่า
แพ้ยังไงก็แพ้เซนฟิลเชื่อผมเถอะ
เฮ้ยมีผมอยู่เดี๋ยวผมเซฟโชว์
จริง เดี๋ยวดูแบงค์แม่งยิงนะแม่งยิงไปไหนก็ไม่รู้
เนี่ยแบงค์
ชิบหายละตามผมแล้ว
เซฟ มันก็เซฟไม่เคยได้
เอาแล้ว เฮ้ยแบงค์โชว์เราต้องลบคำสบประมาเอา
นั่น เห็นไหม อะไรของมันก็ไม่รู้
ตายแล้ว
ไม่รู้อะไรของมัน
เฮ้ย
โอ้ยไม่เข้าเหรอ
งานหยาบเลยเนี่ย นี่
เฮ้ย
ไอ้เดี๋ยวเซฟให้ เดี๋ยวดู
เฮ้ย
มาเลย
แม่ง
เอฟเฟกต์
ไอ้แบงค์นี่มันยิงไม่เข้าไม่พอนะแล้วมันไม่เคยเซฟเลยนะ
โอ้โห ไม่ยิงโคตรแรงเลย
ยิงไม่เข้าไม่พอแม่งไม่เคยเซฟด้วยไอ้แบงค์เนี่ย
เนี่ยเข้าไปปุ้ม
นั่นไงมึงคิดว่าจะยิงกาเหมือนกูเหรอไอ้ทิศ
นั่นตาย
ฝันเนี่ยมีกูบ้าอยู่คนเดียว
เอาแบงค์ว่ะ
หานี่
เอา
ค้างให้มันออกไป
ค้างว่ะ เอ้ยมันหลุดไปคนหนึ่งเว้ย
มันออกไปคนหนึ่ง
แบงค์ว่ะแบงค์ว่ะ
แบงค์เนี่ยมึงเซฟบ้างมึงยิงไม่เข้าแต่มึงเซฟก็ยังดีนะ
ไอ้มันชิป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 
เอาว่า
เอ้ย
เอาวิญญาณในแบงค์เข้าสิงมันนี่หว่า
ชิบหายแล้วผมยิงด้วย
แบงค์เอาเว้ยแบงค์
นี่ดู
แบงค์เอาเว้ยแบงค์ เอ้ย
นี่
กูนึกกูยิงออกอีกแล้ว
โคตรเสียวออกอ่ะ
แต่ช้าเอา แม่ง เอ้ยเอา
เอ้า อะไรอ่ะ
ความรู้สึกช้า
ไม่กดมันก็ถึงบอลแล้วนั่นน่ะ ไม่จริง
เอาให้เข้านะเว้ย เรื่องนี้ตัดสินชะตา
หูแรงมั้งเนี่ย
เอ้ย
โอ้โห
ยังดีอยู่
อยากให้ฟิลไป
มาเลย จบเลยเนี่ยจบที่คนนี้เลย นี่ไง
แน่ท่านแน่
เย็ด
เป็นไงบอกแล้ว
อันน่ะ ยิงด้วยเร็วอย่าให้ถึงผม
เอ้ยไม่ถึงแน่นอน
ฟิลนี้มันทำเรียนมาเนี่ยเหรอ
นี่
สวย
นี่เขาเรียกว่าเซียน
เฮ้ย
แบงค์มันฝากความหวังอะไรไม่ได้เลย
ชนะว่ะ